พิธีมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคลากรดีเด่น คนดีศักดิ์ศรีแห่งสป.ประจำปีงบประมาณ 2568 จัดขึ้นเพื่อประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ปฏิบัติงาน ด้วยหลักคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล
การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล รวมถึงการป้องกันการทุจริต ประพฤติมิชอบ แอนตี้คอร์รัปชัน
เพราะว่าพวกเราทำกรรมดี พวกเราสั่งสมความดีความชอบ พวกเราสั่งสมผลการปฏิบัติงาน จนเป็นที่ประจักษ์นะครับ เป็นที่
รางวัลคนดีศักดิ์ศรีแห่งสป.จึงไม่เป็นเพียงเกียรติยศแก่ผู้รับ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการให้ก้าวไปข้างหน้า ด้วยหลักคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลอย่างยั่งยืน